จังหวัดเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จัดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ปี 2565 มีการคัดเลือกสาวงามเป็นตัวแทน ร่วมกิจกรรมงานเทศกาลด้านการท่องเที่ยว ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศนะครับ มีการเชื่อมโยงอัตลักษณ์ความเป็นล้านนาสู่สากลด้วยครับ ที่ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา หลังศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประจนปัสกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็เป็นประธานในการเปิดการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ประจำปี 2565 ซึ่งเชียงใหม่ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นเพื่อเป็นการค้นหาตัวแทนด้านการประชาสัมพันธ์เมืองเชียงใหม่ ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับ และเป็นแบบอย่างด้านการส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี จริยธรรมล้านนา เป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนรวมไปถึงทูตสายสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ในการร่วมกิจกรรมงานเทศกาลด้านการท่องเที่ยว ทั้งในระดับจังหวัดและระดับประเทศด้วยครับ
สำหรับปีนี้นะคะผู้ชมมีผู้เข้าประกวดรวมทั้งหมด 30 คนค่ะได้เดินเปิดตัวและแนะนำตัวในรอบแรกด้วยชุดไทยล้านนาก่อนที่จะประกวดในชุดว่ายน้ำสุภาพและในวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2565 จะเป็นการคัดเลือกสาวงามให้เหลือ 20 คนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะคะและในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2565 จะเป็นการประกวดรอบตัดสินและจะประกาศผู้ที่ได้รับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 สำหรับผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 ค่ะจะได้รับมงกุฎเพชรสายสะพายผ้าคลุมและถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลมูลค่ากว่า 100,000 บาทนะคะโดยผู้ที่สนใจสามารถร่วมชมการประกวดนางสาวเชียงใหม่ระหว่างวันที่ 10-13 กุมภาพันธ์ 2565 ณ ลานกิจกรรมตรงข้ามสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่หรือว่าไม่สะดวกไปที่งานรับชมผ่านทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะผ่านทาง Facebook Fanpage นางสาวเชียงใหม่ค่ะ
อืม